สำหรับปรัชญาในการทำงานนะคะ ก็จะนำเอาอิทธิบาทสี่มาช่วยในการทำงานเพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จนะคะ เริ่มต้นด้วยเราก็จะต้องมีฉันทะก็คือมีความรักที่จะทำงานนั้นนะคะ แล้วก็มีวิริยะก็คือความเพียรพยายามเพื่อจะทำงานนั้นให้มีความสำเร็จ แล้วก็มีจิตตะก็คือมีจิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่จะ ทำงานนั้นให้ออกมาได้อย่างดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือใช้วิมังสาในการคิดไตร่ตรองโดยใช้ปัญญาแล้วก็พินิจพิเคราะห์ให้งานนั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์และประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนปรัชญาในการใช้ชีวิตนะคะ คือเมื่อเราได้ ทำงานนั้นจนสำเร็จแล้วนะคะ เราก็มุ่งหวังประโยชน์ก็คือเพื่อให้เกิดประโยชน์ในชุมชนและสังคมโดยรวมนะคะ โดยใช้ปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เพื่อมุ่งผลประโยชน์ในสังคมโดยรวมค่ะ งานวิจัยที่ขอรับพิจารณา รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็นชุดโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นะคะ โดยเราจะประเมินความคุ้มค่าทั้งในเรื่องของยามาตรการการตรวจวินิจฉัย แล้วก็มาตรการทางสุขภาพต่างๆนะคะ เพื่อมุ่งเน้นเอาไปเป็นข้อมูล ใช้ในการตัดสินใจในเชิงนโยบายของระบบสาธารณสุขนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่ใช้พิจารณาเข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติ หรือว่าชุดสิทธิประโยชน์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในประเทศไทย เรายังใช้สำหรับการตัดสินใจในเชิงนโยบายของประเทศรายได้ต่ำและปานกลางนะคะ เช่นประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศเวียดนามนะคะ โดยปกติเทคโนโลยีหรือยาใหม่จะมี ราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็ประชาชนก็ยังไม่สามารถเข้าถึงยาหรือว่าเทคโนโลยีทางสุขภาพใหม่ๆได้ เนื่องจากยังมีราคาที่สูง ข้อมูลในเรื่องของความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ ที่ผู้บริหาร หรือผู้กำหนดนโยบายจะนำเอาเข้าไปพิจารณา ถ้าหากยาหรือว่ามาตรการนั้นๆมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะสามารถนำเอามาใช้อยู่ในระบบสุขภาพได้นะคะ เช่นอาจจะนำเอามาใช้อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ถ้าสามารถนำเข้าไปบรรจุแล้วประชาชนที่มีสิทธิประกัน ต่างๆ ก็จะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นๆได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเป็นผู้ที่จะสนับสนุนให้ใช้เทคโนโลยีนั้นๆได้ค่ะ แรงบันดาลใจก็ อยากที่จะให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าถึงยาหรือมาตรการสุขภาพนั้นๆได้นะคะโดยที่ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็โดยเทคโนโลยีนั้นๆก็จะต้องเป็นเทคโนโลยีที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ด้วยเราก็จะต้องมองถึงรัฐบาล ในการที่จะใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ สำหรับหัวข้อวิจัยนะคะตอนนี้หัวข้อการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มุ่งเน้นทำในประเทศไทยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นประเทศแถบอาเซียนนะคะ หัวข้อที่จะทำในอนาคตตอนนี้เราก็พยายามที่จะไป ช่วยพัฒนาการตัดสินใจในเชิงนโยบายโดยใช้ข้อมูลความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ในประเทศแถบแอฟริกานะคะตอนนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็จะมีประเทศไนจีเรียประเทศเคนยานะคะเราก็หวังว่านะคะเราจะสามารถนำเอาความรู้ด้านนี้เนี่ยเพื่อไปช่วยพัฒนาการตัดสินใจในเชิงนโยบายของประเทศแอฟริกานะคะ ตัวเองเป็นคนที่เรียนจบมาทางด้านนี้ใน รุ่นแรกๆเลยนะคะของของประเทศไทยเนื่องจากแต่ก่อนศาสตร์ด้านนี้เนี่ยยังยังไม่ค่อยมีแพร่หลายมากนักนะคะก็เลยคิดว่าอยากจะพัฒนาความรู้ในด้านนี้นะคะเพื่อเป็นรากฐานให้กับนักวิจัยรุ่นหลังๆนะคะเพื่อจะได้นำเอาความรู้ด้านนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการวิจัยและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่นำชื่อเสียงมาให้กับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงจิรพันธ์จิตติคุณที่เป็นผู้เสนอชื่อรวมทั้งคณะกรรมการส่วนงานและท่านคณบดีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรสุรกิจนาทีสุวรรณนะคะที่ช่วยสนับสนุนตลอดมานะคะรวมทั้งต้องขอบพระคุณอาจารย์และนักศึกษาหลักสูตรเภสัชเศรษฐศาสตร์สังคมและการบริหารและหลักสูตรการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพที่ช่วยกันผลิตผลงานวิจัยเหล่านี้นะคะทำให้ ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการวิจัยค่ะ